เมื่อกี้มันซี
หน่อยหน่อยหน่อย
อันนั้นมันแตกไอ้เหี้ย
ตามไปพี่นาย
วาย
โดนเราเข้าบ้านนะเว้ยเฮ้ยใครใครไปเล่นหน้าบ้านมันระวังนะ
เฮ้ยกูกูตกอยู่ข้างหลังนะกูตกอยู่
เอาไฟกลางก่อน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 
ใครได้ศพถือปืนเลย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
โฟกัสไปกลางก่อนใน อี เอ็ม พี ใน อี เอ็ม พี
ถือปืนเลยมือมือศพก่อนถือศพก่อน
เขา
ตายตายเยอะเลย
มาแต่งนี้เนี่ยมาแต่งนี้เลย
เฮ้ยปืนปืนรถปืนรถจับรถหน่อยปืนรถจับรถหน่อย
เล่นคนหน้าบ้านเลยนะ
เออเออเออ
ปืนรถจับรถมาหน่อย
เออเออ
ไอ้ล้าหน่อยรอบนอกเห็นป้ารถสีดำสองคันเนี่ยมันไล่ยิงกันล้าอยู่เนี่ย ไม่หน่อยไอ้ล้า
ฝั่งไหนพี่โจฝั่งไหนฝั่งไหน
เฮ้ยอย่าไปเล่นใกล้บ้านมันอย่าไปเล่นใกล้บ้านมันออกมาหน่อยออกมาหน่อย
เฮ้ยเห็นป้าฝั่งขวาเนี่ยมันเยอะมากเลยเนี่ย
กลับไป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 
ตรงตรงตรง
ตรง
นี้จะเกิดตรงตรงนี้จะเกิดตรงนี้จะเกิด
ละขึ้นมาละควายพาวละ
ไอ้เบคกูยิงให้เบคไอ้เบคเดี๋ยวกูยิงให้เบค
โจไม่ต้องพาเราเล่นด้วยกันเลยโจเล่นด้วยกันเลย
โจโจปล่อยกูลงใน อี เอ็ม พี เลยโจลงปล่อย
คุณปูตกคุณปูตก
เดี๋ยวกูวาง อี เอ็ม พี ให้โจปล่อยกูตรงนี้เลย
อยู่ตรงไหนพี่ผมเพิ่งมา
จ้าบ้านโฮมบ้านโฮม
พี่กายพี่กายจับพอดิจับพอป่ะเห็นพอขาวป่ะ
จุงจุงข้างล่างจุงข้างล่างมึงส่ง
ต่อเข้า อี พี เอ้ยปะครับพี่ขับครับ อี พี อี พี เห็นไหมระวัง อี เอ็ม พี ระวัง อี เอ็ม พี ระวัง
ระวังระวังระวัง
มันจะปักหน้าบ้านมันมันจะปักหน้าบ้านมัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไฟนะยิงไฟนะยิงไฟเยอะ
เฮ้ยอย่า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 ไปเล่นไกลเกิน
กูปล่อย อี เอ็ม พี หน้าบ้านมันกูปล่อย อี เอ็ม พี หน้าบ้านมัน
เลยปัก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 เลยสวยมาก
แล้วปักแล้ว
เฮ้ยหยิบศพหน่อยหยิบศพหน่อยหยิบศพเปลี่ยนปืนหน่อยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตาย
ไปหน้าบ้านหน่อย
เพื่อนไหนเรื่อง
เพื่อนกำลังวิ่งเฮ้ยเฮ้ยโหลใครใครใครที่ปิดตัวชุบอยู่กูเอาให้กูเอาให้
เอาสวยสวยสวยนัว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 เพื่อนไม่ต้องเรื่อง
อย่า
นัวอย่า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 นัว
มึงแค่วิ่งไปเอาศพหน้า
อย่าไปเล่นหน้าบ้านมันอย่าไปเล่นหน้าบ้านมัน
ไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงกู
กลับมาเล่นถนน
หลบดิหลบดิหลบดิ
กลับมาเล่นถนน
ไอ้ควาย
เล่นถนน
เฮ้ยไฟกลาง
ลงลงตรงเรายิงฟรี
กลับมาเล่นถนน
ฟรีมากผมโคตรยิงฟรีพี่จากใจเลย
เจนฟังกูนะศพบนเขาเราจะโดนตีได้นะมันเดินมันมาปวดนะเว้ย
อุ้ย
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อน
เชี่ยขวานกูเพิ่งตีมาด้วยขวานกูเพิ่งตีมาด้วย
แต่วาง
ยื้อเลย
เพื่อนไหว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 
นะพี่ชุบอยู่
ไอ้วาง อี เอ็ม พี ตรงนี้เลยเหรอ
อีที่ใครวาง อี เอ็ม พี เหลืองวะ
เฮ้ยมันรีฟรีกลางไฟรีฟรีเยอะมากกลางไฟรีฟรีเยอะมาก
ใครวาง อี เอ็ม พี เหลืองอ่ะ
ไกลได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาออกมาทางซ้ายเอาออกมาทางซ้ายออกมาทางซ้าย
กูไปแก้ให้
ไฟรีฟรีมากมันชุบนี่มัน
ไม่ได้
เสียเสียขวาขวา บี เอ็ม บี เอ็ม บี
เละจับดิเละเละจับกู
ลงมาทำเหี้ยอุ้ย
พี่พี่ก้าพี่ก้า
เดี๋ยวเรากูจะพังว่ะ
เดี๋ยวปืนนะ
ขอซ่อม
ตกเยอะเพื่อนมึงลงมึงลงกู้ต่อได้ไหมมึงลงกู้ต่อได้ไหมชุบ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะลงมันจะลงชุบอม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 
กระจายศพกระจายศพกระจายศพกระจายกระจายกระจาย
หน่อยเล่นปืนหน่อยเล่นปืนหน่อย
มันตายหนึ่งมีขึ้นหน่อย
เอาให้กูให้ไว้
กูถือศพนะกูถือศพนะกูถือปืนถือศพนะ
หน่อยแบ็คหน่อย
เฮ้ยมีมี
เฮ้ยระวัง อี พี แดงระวัง อี พี แดง
ขวาบ้านซ้ายบ้านมัน
แม็กมาเล่นดำ
มันอยู่เขาหลังหลังหลังโซนเรานะเว้ยอยู่เขาหลัง
บ้านมัน
เฮ้ยมันชัวร์นะมันชัวร์มันชัวร์นะ
ได้ถือศพเป็นปืน
เสียกดทุกคนเสียเสีย
ถือศพด้วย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 
เฮ้ยปืนเราขึ้นมาถมข้างบนได้ไหมเพื่อนมันมันจะได้รีนะเว้ย
เฮ้ยอุ้มศพมาหน่อยอุ้มศพตรงกลางมาหน่อยอุ้มศพตรงกลางมาหน่อย
ออกออกซ้ายออกทิ้งระยะเลยดิศพนี่คือระยะไอ้โง่
ขึ้นมาหน่อยปืนขึ้นมาหน่อยเพื่อน
หัวแดงกูตามให้หัวแดงหัวแดงหลบ
กูลง อี พี บนเขาเพิ่มกูลง อี พี เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ย
ลงผมเองผมเอง ปืนปืนแม็กแม็กแม็กแล้วในดำยิงยิงฟรีอ่ะปวดมาดิคันเดียวเอง
หน่อยตรงกลางอ่ะ
ไอ้อยู่ขันนั้นอยู่กูมองกลางไฟอยู่
เหลือมีพวกผมอ่ะตอนนี้
จับมัดแตงนี้จับดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพวกผมมีพวกผมอยู่
อะไรดีวะ
เล่นเยอะ
เว้ยโดนหวยสาด
เหลือ
บนบ้านบนบ้าน
อย่าเล่นเยอะเล่นอย่าเล่นเยอะถือศพหน่อยเฮ้ยระเบิดวันนี้ระเบิดบ้านระเบิดบ้านระเบิดบ้าน
โนแตกแล้วไว้ไว้เอาดิโนแตกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ระเบิดมันระเบิดบ้าน
มาถือศพแทนเก้า
ไม่มีระเบิดนะก้าวถือศพหน่อยถือศพหน่อย
เออเออแป๊บนึง
คนมือว่างมาหน่อยมาหน่อยคนมือว่าง
หารถขึ้นหน่อยนะปืนปืนหารถขึ้นหน่อยเผื่อมันมาดี
สวยสวยสวยยิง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 
ยาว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 
ปืนมันรอบเยอะนะพี่
แหวแหว
มาตรง
แหว
ปืนมันมาเผา
แหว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 
ยังแตกยังแตกสามยังแตกสามมันเป็นสนามบินล่าง
มันมันยิงอยู่บนบ้านเห็นบ้านยิงมันดียิงมันดี
ด่าดิ
ระเบิดบ้าน
กูใช้ระเบิดแล้วกูใช้ระเบิดไปแล้วอ่ะ
ไอ้กูขอฟังสปอร์ต
หัวแตกนะหัวแตกนะคันนี้หัวแตกนะ
ระเบิดบ้านมันดิระเบิดบ้านมันดิ
ไปปะวะ
ผมระเบิดไปแล้วผมระเบิดไปแล้ว
พี่เกียว
พี่ว่าผมดับไม่ท่อคลองโอยะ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 
เติมระเบิด
จะโดดลงนะ
แอเรียอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย
ประตูมันประตูมันประตูมัน
คนหนึ่งเดี๋ยวมาตบข้างบนคนหนึ่งมีตบข้างบนอีก
รอรอไว้
ไอ้กายกายตรงตรง
ไม่ได้นะเกียวรถกูติดเองดีว่ะ
ไอ้ผมไล่เนี่ยผมไล่พี่เกียวยิงเลยผมไล่
เขียนออกบอสเขียนออก
เบงเบง
โอยะไปไหนแล้วพี่เกียว
เงียบก่อน
โดดลงน้ำแล้วโดดลงน้ำแล้ว
ระเบิดบ้าน
พี่เกียวยิงยิงยิงมันยิงมันถึงปืนพี่ยิงยิงยิงไว้
นะพี่บ๊อบ
ผมมีไฟนะผมไล่สุดนะ
รีบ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 ทำอะไรเราเราเราต้องเอาเพื่อนข้างในบ้านไม่ใช่เหรอ
เอ้ยอย่ากดไอ้เหี้ยใครกดเคสวะไอ้ควาย
ตกน้ำแดงส้มป่ะพี่เกียว
ผมปล่อยแล้วพี่เกียวผมปล่อยแล้วมันมันโดดแล้วไปหาเพื่อนดีกว่าไปหาเพื่อน
<laughs> <laughs>
ไม่มึงจะห่อห่อไปเลยออกไปเลยเดี๋ยวไฮ
ออกไปเลยเดี๋ยวเคสระเบิดบ้าน
ได้ ออกไปเลย
สิบแปดเองชิวๆออกไปเลยห่อไปเลย
ออกไปเลยห่อไปเลย
ศพเหลือเยอะศพเหลือเยอะมาถือศพน้อย
ขอห่อหน่อยเดี๋ยวกูถือให้
อะไร
แต่กูมีห่ออยู่กลางไฟเลยเนี่ย
พี่เอาห่อที่หนูก็ได้
พี่พี่พี่ฟังผมก่อน
ไหนจุ้ง
พี่ผมอยู่ข้างนอกให้ผมห่อเลยไหมผมอยู่ข้างนอกอ่ะ
มาแล้วระเบิด
เอ้ยเมาเมาไปหมดเลยเมาศพเร็วเมาศพเมาศพ
เหลือศพ
ตรงเขาตรงเขา
กลับไปเอากำลังกลับไปเอาพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้น้องอย่าพูดเยอะไอ้ปัญญาอ่อน
ใครไม่มีห่อเปล่า
ปืนมาอุ้มปืนมาอุ้มไปก่อน